กินเจแบบไม่จำเจ พี่หมีพาทำเมนูห่อหมกถ้วยทรงเครื่องพริกแกงถึงเครื่อง อร่อยได้ในคำเดียว แถมไม่ต้องห่อใบตองให้ยุ่งยากเลยครับ ไปดูสูตรกันเลย กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลกินเจ Amazing J Fest 2 Light the Town Up วันที่ 3-11 ตุลาคม 2567 ที่จุฬาฯ ซอย 5 ที่เดิมครับ เจปีนี้อิ่มเจอิ่มบุญ อิ่มทุกความสนุกไปพร้อมพี่หมีแน่นอน มาทำหน้ากะทิกันก่อนเลยครับ เทหัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า เกลือ คนผสมให้เข้ากันครับนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางกวนไปในทางเดียวกันนะครับ เราจะกวนจนกะทิข้นขึ้นจนแป้งสุกนะครับ พอข้นขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเตรียมพักไว้ จากนั้นนะครับ เตรียมเครื่องปั่น ใส่เต้าหู้ขาวเนื้ออ่อน เห็ดนางฟ้า หัวกะทิ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเจครับ ปั่นให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ไปกันต่อครับนำเครื่องที่ปั่นแล้วนะครับ มาเทใส่ชามผสม ใส่เห็ดเข็มทอง ใบมะกรูดซอย น้ำปลาเจ น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสเห็ดหอม ผสมให้เข้ากันนะครับ จนน้ำตาลละลายเลยนะ คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เตรียมถ้วยตะไลกันต่อเลย วางใบโหระพาลงไป ตามด้วยเห็ดออรินจิครับ ตักเครื่องห่อหมกที่เตรียมไว้ลงถ้วยตะไลครับ และนำไปนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 10 นาทีนะครับ หรือจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกดีเลยนะครับ เมื่อห่อหมกของเราสุกแล้วนะครับ หยดหน้ากะทิที่กวนไว้ลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าซอย ใบมะกรูดซอย และนึ่งต่ออีก 1 นาทีนะ นี่ได้แล้วครับ ห่อหมกถ้วยทรงเครื่อง ถ้วยเล็กพอดีคำ ห่อหมกหอมๆเลยครับ ตักขึ้นมากินทั้งคำได้เลยนะ หรือใครจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วตักราดด้วยพริกน้ำปลาสักหน่อยนะ บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ